คนท้องที่มีเลือดออกระหว่างการตั้งครรภ์นึกถึงภาวะเสี่ยงอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ แล้ววันนี้สิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์กังวลก็คือเรื่องของการมีเลือดออกในระหว่างการตั้งครรภ์ การมีเลือดออกในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะสามารถพบได้ประมาณสัก 20-30% ของการตั้งครรภ์ แล้วก็ประมาณ 20% จะพบได้ในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ก็คือ 14 สัปดาห์แรกนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าช่วงที่เรามีเลือดออกในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยจะทำให้เรานึกถึงภาวะเสี่ยงอะไรได้บ้างที่เกิดขึ้น ภาวะเสี่ยงที่แรกนะคะอันแรกเลยก็คือเรื่องของการมี เลือดออกหรือว่าเลือดล้างหน้าเด็กนะคะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้กับคุณแม่บางคนที่มีเลือดออกในช่วงตั้งครรภ์นะคะซึ่งภาวะเลือดออก ในช่วงแรกเนี่ยออกแค่นิดเดียว 2-3 หยด แล้วก็หายไปไม่มีอาการปวดท้องร่วมด้วยเป็นแค่วัน2วัน อันนี้ยังถือว่าเป็นอาการปกตินะคะที่เกิดขึ้นได้คุณแม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป ขอให้ออกแค่นิดเดียวแล้วก็เป็นแค่2ไม่เกิน3วันแล้วก็หายไป ภาวะที่2นะคะก็คือภาวะแท้งค่ะ ภาวะแท้งเนี่ยจะพบได้ในช่วงไตรมาสแรกโดยเฉพาะในช่วงก่อน12สัปดาห์ มีอาการปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วยแล้วก็มีเลือดออกร่วมด้วย นะคะให้เรานึกถึงภาวะแท้งแต่เราจะรู้ได้อย่างไรเราต้องไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอคุณหมอจะเป็นคนตรวจคนอัลตราซาวด์ให้นะคะว่าเป็นแท้งแบบไหนแท้งคุกคาม หรือว่าแท้งสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ต้องขูดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยให้เราภาวะที่3นะคะที่เรานึกถึงก็คือภาวะท้องนอกมดลูกอันนี้จะเจอได้แล้วถ้าเป็นจะรุนแรงมากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ ภาวะท้องนอกมดลูกก็คือตั้งครรภ์จริงอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอถุงการตั้งครรภ์อยู่ในตัวมดลูกแต่ ไปเจออยู่ปีกมดลูกหรือว่ารังไข่ ซึ่งตัวนี้อันตรายมากๆนะคะจะต้องรีบทำการผ่าตัดถ้ามีภาวะท้องนอกมดลูกจริงๆ ภาวะที่4นะคะก็คือภาวะท้องไข่ปลาอุกนะคะอันนี้ก็คือตรวจแล้วมีการตั้งครรภ์จริงคุณหมออัลตราซาวด์แล้วเจอถุงการตั้งครรภ์ในมดลูกด้วยแต่ไม่มีตัวเด็กลักษณะในถุงการตั้งครรภ์เป็นลักษณะเหมือนไข่ปลาอุกหรือลักษณะเหมือนไข่กบนะคะที่อยู่ในถุง คุณหมอก็จะรักษาโดยการดูดตัวไข่นั้นออกแล้วก็ติดตามฮอร์โมนของการตั้งครรภ์เพราะว่าถ้าตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกนะคุณหมอก็จะนึกถึงภาวะของการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรกภาวะเสี่ยงนะคะไม่ได้บอกว่าเป็นหมอก็จะติดตามฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะลดน้อยลงนั่นเอง ภาวะที่5นะคะก็คือภาวะของคุณแม่ท้องลมอันนี้มีได้นะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้ว ไม่มีอะไรในถุงเลยไม่พบตัวเด็กเป็นถุงเปล่าๆนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่าท้องลมจะนำมาด้วยมีเลือดออกเช่นกันแต่ไม่มีการปวดท้องร่วมด้วยนะคะส่วนใหญ่คุณหมอก็จะขูดมดลูกให้ถ้าถุงนั้นไม่หลุดออกเองโดยสมบูรณ์นะคะนี่คือ5ภาวะเสี่ยงที่เรานึกถึงในช่วงไตรมาสแรก คราวนี้ช่วงไตรมาสที่2ที่3นะคะถ้ามีเลือดออกเนี่ยเรานึกถึงภาวะอะไรได้บ้างอันที่1ก็คือภาวะรกเกาะต่ำค่ะ จะนำมาด้วยมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะอาจจะไม่มีปวดท้องน้อยร่วมด้วยอันนี้เรียกว่าภาวะรกเกาะต่ำถ้าใครที่คุณหมอแจ้งว่าเป็นรกเกาะต่ำนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์งด ทำงานหนักงดเดินทางไกลงดเดินขึ้นบันไดงดยืนนานๆอย่างเงี้ยนะคะงดมีเพศสัมพันธ์เพราะมีโอกาสที่จะเลือดออกมากขึ้นมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้นั่นเอง ภาวะที่2นะคะคือภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดอันนี้จะมีเลือดสดๆออกทางช่องคลอดร่วมกับการปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วยนะคะถ้ารกได้ลอกตัวก่อนกำหนด จะต้องผ่าตัดคลอดจะต้องสิ้นสุดการตั้งครรภ์ไม่งั้นคุณแม่จะเสียเลือดเยอะจะเป็นอันตรายกับชีวิตได้ ภาวะที่3นะคะก็คือภาวะคลอดก่อนกำหนด ภาวะนี้อาจจะมีด้วยมีมูกมีเลือดออกมาร่วมด้วยนะคะอาจจะอายุครรภ์ยังไม่ถึง37สัปดาห์แล้วมีอาการเหล่านี้ก็อาจจะนึกถึงภาวะ เรื่องของคลอดก่อนกำหนดยิ่งถ้าตรวจภายในแล้วปากมดลูกเปิดนะคะให้นึกถึงภาวะนี้ได้เลย แล้วก็ภาวะที่รุนแรงนะคะสำหรับไตรมาสที่2ที่3ก็คือภาวะ มดลูกแตกนะคะอันนี้ก็จะเจอได้ค่ะคุณแม่ที่ คลอดผ่าคลอดในท้องก่อนท้องนี้เป็นไง ท้องต่อกันเร็วมีภาวะมดลูกบางนะคะโอกาสที่มดลูกแตกจะเกิดขึ้นได้ยิ่งถ้ามีท้องไปกระทบกระทั่งหรือว่ามีอุบัติเหตุร่วมด้วยนะคะโอกาสมดลูกแตกก็จะเกิดถ้ามดลูกแตกก็เรื่องใหญ่นะคะคุณแม่เสียเลือดในช่องท้องเยอะต้องรีบทำการผ่าตัดด่วนๆนะคะนี่คือภาวะที่คนท้องมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะนึกถึงภาวะอะไรได้บ้างเนาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ช่วงไตรมาสแรกก็5อาการที่พูดมาก็ให้นึกถึงเราไม่รู้หรอกค่ะเราจะต้องไปพบคุณหมอหมอต้องตรวจภายในอัลตราซาวด์ดูถึงจะแจ้งเราว่ามีภาวะอะไรหรือใครที่อยู่ไตรมาสท้ายๆละนะคะก็นึกถึง4ภาวะที่อาจจะเกิดขึ้นก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลรีบพบคุณหมอเช่นกัน นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะเมื่อมีคลิปดีๆก็จะได้เจอกัน แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ